พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ อย่างที่สัญญากันไว้ว่าเรายังมีแนวคิดการตลาดดีๆนะคะ จากตัวอย่างหนังสือเล่มนี้ อ้าวผิดด้านนี่
อืม
พฤติกรรมพยากรณ์นะคะ วันนี้เรามีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ
ใช่
ต้นทุนของของฟรีเอ้ย
เออ
พอพูดเรื่องของฟรีแล้วก็ก็ตาลุกวาวกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นสิ่งที่เราชอบมากๆทีเดียว
แล้วก็เป็นเรื่องที่ว่าเราเคยคุยไปแล้วในอีกทฤษฎีหนึ่ง บอกว่าเนี่ยของฟรีเนี่ยไม่มีในโลก
ค่ะ อืม
เออ แต่วันนี้สมมุติว่ามันมีของฟรีมาให้เราเลือกเนี่ย พฤติกรรมคนจะเป็นยังไง ไอ้นี่น่า น่าสนใจ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนะมันจะมีอยู่
อืม
ก็คือการที่จะไปประยุกต์ใช้คืออะไร คุณผู้ชมลองดูนะ เราอะบางครั้งที่ที่บอกว่า อ่า เราเลือกสินค้าเพราะว่าเราดูจากมูลค่าของอ่า
ค่ะ
ราคามันถูกกว่าแพงกว่าใช่ไหมใช่
อืม
แต่ถ้าเกิดราคามันพอๆกันเราอาจจะเลือกที่รสนิยม
อ่า
อ่าว่าแหม ไอ้ ไอ้ ถ้าเกิดราคาขนาดนี้เนี่ย ฉันซื้อตัวนี้ดีกว่า เพราะว่ามันดู ดูดีไฮโซโก้เก๋
เออเออ
แต่เมื่อใดก็ตามเนี่ย คุณมองตรงนี้นะ คุณไม่ต้องมองว่าผิดหรือถูก คุณมองซูมเอาออกมาไกลๆเนี่ย คุณจะเห็นแล้วไหมว่าเนี่ย คุณอะเลือกแบบไม่มีเหตุผลจริงๆซึ่งตรงกับอะไร
อืมใช่ใช่
ซึ่งตรงกับชื่อหนังสือเล่มนี้ไงว่าเนี่ย คือพวกคุณน่ะเลือกของกันแบบไม่มีเหตุผล แล้วก็คาดการณ์ได้ด้วย
ใช
เห็น่ป่ะ
อืม
อ่า เนี่ย จริงๆแล้วคือไอ้คนเนี้ย คนชื่อแดนเนี่ย แดนนารีเก่งเรื่องนี้คือว่าสุดท้ายเนี่ยจะโยงกลับมา เออนะ มันตรงกับชื่อหนังสือจริงๆว่ะ อ่า
บางทีเรารู้นะ โดยเฉพาะการอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยทำให้เรามองในตัวเราว่าเราเออมีพฤติกรรมอย่างนี้จริงๆแต่ถามว่าแก้ได้ไหม
อืม
มันก็ยากอยู่นะ
แก้ บางทีแก้ไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่า
<laughs> เออ
เราต้องเริ่มเข้าใจเราไงว่าอ๋อบางทีเราไม่ใช่เป็นคนที่ไม่มีรสนิยมนะ
อืมอืม เออ
บางทีเราก็เป็นคนมีรสนิยม แต่บางครั้งเนี่ยคือใจของมันเนี่ย มันก็ไปไปผูกกับเรื่องอื่นบ้าง
ใช่ใช่
หนังสือเล่มนี้มันมีมันมีอยู่เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเด่นมาก ยังไม่ได้พูดในในในเทปที่แล้วก็คือว่า Best seller บางเล่มเนี่ยจะดังเฉพาะที่อเมริกา
ค่ะ
แต่ไม่สามารถใช้ได้จริงที่ยุโรป แต่หนังสือเล่มนี้ครับคุณผู้ชม
อืม
คนเขียนเป็นยิว แล้วก็เป็นยิวอเมริกันนั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะหนังสือเล่มนี้คือมันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่คนยุโรปก็เป็น
อืม
อ่านแล้วก็โดนเหมือนกัน ฉะนั้นก็คือเป็น
อ๋อ
best seller ที่ติดทั้งใน ยู เค และที่ทั้งในอเมริกา
ใช่นะคะ คนไทยก็นิยมกันค่อนข้างเยอะ แต่อาจจะไม่ถึงขั้น bestseller
อ่าใช่เพราะว่าจริงๆแล้วคือหนังสืออย่างที่บอกครับ
อืม
หนังสือเล่มนี้ สี่ร้อย หน้า นะครับ
<laughs>
ถ้า สี่ร้อย หน้าเนี่ยคนเรา
แต่ก็อ่านง่ายนะ คนแปลเขาแปลดี
ถ้าถ้าตั้งใจอ่านเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ได้อ่านหนังสือเป็นที่เป็นตำราวิชาการแต่จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องสั้นอ่าถ้าถ้าเกิดคุณอ่านดีๆเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า
ค่ะ
เออนะมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าอืมไอคนเนี้ยมันใช่อะไรคิด
เออ
ไอโจทย์ที่มันเอามาเนี่ย
<laughs>
โอ้มันมันเข้าใจหามันมันมั่นทำให้เรารู้สึกว่าเออเวลาเราอ่านปุ๊บแล้วพอคุณเจอคำตอบแล้วคุณเจอสรุปนะ
ใช อืม อืม
คุณจะรู้สึกว่าคุณจะยิ้มอ่ะ
ใช่เออเออ
เฮ้ยคิดได้ไงอะไรเงี้ยเออมันน่าทึ่งนะอะไรเงี้ย
หลายๆตัวอย่างคือเราก็อึ้ง
อืม
คือทึ่งไปกับไปกับตัวอย่างที่เขายกมานะคะ รวมถึงพฤติกรรมของตัวเองด้วย
ถูกต้อง
มันก็เลยทำให้เรายิ้มไงว่าเออเราก็เป็นอย่างนั้น ถ้าสังเกตให้กว้างออกมาหน่อย ถ้าสังเกตพฤติกรรมคนอื่นๆเนี่ย เราก็จะนั่งอมยิ้มอยู่ในใจ เออเขาก็เป็นวะอะไรอย่างนี้
ใช่ เสน่ห์อีกเรื่องหนึ่งของแดนอาเรลี่ก็คือ ถ้าเราจำได้เนี่ยอาจารย์พิพิธพุ่มแก้วเคยพูดไว้บอกว่าคุณเวลาคุณจะคุยกับใครนะคุณคุยให้เขาดีทุกอย่างเลยแต่ว่าคุณอย่าคุยเรื่องความดีของคุณเนี่ยให้เขาฟัง
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นการ
คีโม
ยกยอเออยกยอตัวเองแล้วคนจะไม่ฟัง
อืม ค่ะ
หนังสือหลายเล่มเราไปอ่านนะไอคนที่เขียนคำนิยมหรือไอคนที่ว่ามาเขียนคำนำเองนะ
ค่ะ
แหมมันเขียนตัวเองซะมันเลิศเลยเลย
<laughs>
แต่แดนอารีไม่มีเรื่องนี้นะ
ไม่มีไม่มี
เออเขาจะแบบรู้สึกว่าเขาก็เป็นนักเรียนคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่อยากจะรู้ว่าการทดลองอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเราลองตามกันไปดูดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ อืม
แต่เวลาคุณอ่านเสร็จปุ๊บนะคุณจะรู้เลยว่านี่แหละก็คือเสน่ห์ของที่ว่าพอเราอ่านปุ๊บเขาไม่มีบอกว่าเนี่ยเห็นไหมฉันคิดได้อย่างนี้ฉันฉันสงสัยแล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ๋อ เออ ไม่มี ไม่มี
เราก็รู้สึกว่าเนี่ยเออคนนี้เก่งแค่นี้เอง
อืมอืม
แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่าใครสามารถที่จะฟังภาษาอังกฤษพอได้นะครับลองไปเปิด TED Talk
อ๋อ
TED ted dot com
มีอ่านด้วย
เขาไปนี่เลยเขาไปพูด
อ๋อเหรอ
ให้คนฟังประมาณ สิบเอ็ด นาที
อ๋อแต่ไม่ใช่การอ่านจากหนังสือเล่มนี้
ซึ่งเขา ไม่ใช่ไม่ใช่การอ่านแต่ว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นแนวคิดเขาที่ต่อยอดจากหนังสือเล่มนี้มาพูดให้คนตรงนั้นฟังอ่ะ
เออ ค่ะ อ๋อ
หกพัน คนฟังภายใน สิบเอ็ด นาทีว่าจริงๆแล้วคือมันมีเรื่องอะไรอีก
อืม อืม นึกว่าพี่แชร์ไปฟังแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้เราฟังเนี่ย
เออ เออลืมนึกขึ้นมาได้มันมีซับไทยครับมีคนไทยใจดีแปลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไปหาไปหาดูกันโดยด่วนเลย
<laughs> น่าจะง่ายกว่า อืม โอ้ น่ารักที่สุดเลยเดี๋ยวต้องไปติดตาม ค่ะอ้าว
นะ
เข้าสู่ตัวอย่างของเรานะคะ กับบทนี้ต้นทุนของของฟรีหลายๆคนอาจจะมองว่าราคาที่ศูนย์บาทเนี่ย
อืม ใช่
ไม่มีความหมาย จริงๆแล้วไม่ใช่เลย
เออ
นะคะ ระหว่างส่วนต่างระหว่างสองกับหนึ่ง ซึ่งต่างกันหนึ่งเนี่ยนะ
อือฮึ
ก็มีราคาของมันใช่ไหม
ใช่
แต่ส่วนต่างระหว่างหนึ่งกับศูนย์เนี่ยโอ้โห
อืม
มันมหาศาล มันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่
ตัวอย่างที่เราจะยกมาให้เห็นเนี่ยก็คือมีช็อกโกแลต
อืม
สองยี่ห้อ
สองยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งเคยเอาเอาเป็นว่ายี่ห้อนี้หนึ่งไฮโซโก้เก๋มันมาจากสวิตเซอร์แลนด์
อ่า อ่า ราคาแพง
อ่าอีกตัวหนึ่งเป็นยี่ห้อแบบว่าโอท็อปบ้านๆเออเออ
ยี่ห้อที่สอง คือทั่วๆไปหากินได้ง่าย
เออแต่มันมาที่ประเทศไทยนี่กลายเป็นของไฮโซนะ
ๆใช่ใช่
เออแต่ที่อเมริกาถือว่าเป็นรุ่นเป็นอะไรที่แบบธรรมดาบ้านๆมากนะครับมีอยู่สองรุ่นอืม
ค่ะ แต่ทีนี้ อ่าช็อกโกแลตยี่ห้อที่บอกว่าไฮโซเนี่ยเขาเกิดลดราคาทำโปรโมชั่นพิเศษมาอุ้ยลดลงเยอะมาก
ลองดูว่าคนจะมีพฤติกรรมอย่างไร
อืม ใช่ แต่ในขณะที่อีกหนึ่งยี่ห้อที่บอกว่าบ้านๆเนี่ยแจกฟรี
อ่า
เออ
นี่
ทีเนี้ยตอนแรกเนี่ยเราเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมเราก็อยากได้ของไฮโซมันเป็นเรื่องธรรมดาอุ้ยลดราคาเราก็ซื้อเยอะงี้งี้งี้แล้วเสร็จเดินไปสักพักหนึ่งเจอยี่ห้อเนี้ยซึ่งมันแจกฟรีเลยเนี่ย
อ่าฮะ อืม ใช่
เรายอมที่จะเดินแล้วเอาไปคืนที่ชั้นวางเหมือนเดิมนะ
อืม
คือคนส่วนใหญ่จะเป็นจะมีพฤติกรรมแบบเนี้ยแล้วก็กับการทดลองของเขานะคะจากหนังสือเล่มเนี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นจริง
คืออย่างที่บอกว่าทำสอง step ครับคุณผู้ชม step แรกเนี่ยคือลองดูว่าไอ้สองยี่ห้อนี้ทุกคนก็คือมีการตัดสินใจด้วยตำแหน่งแล้วว่าไอ้เนี่ยยี่ห้อเนี้ยคือไฮโซใช่ไหม
ๆค่ะ
อีกยี่ห้อหนึ่งคือบ้านๆแต่ถ้าเกิดว่าลองเอาสองยี่ห้อนี้มาลดราคาพร้อมๆกัน
อืม
ลดราคานะยังไม่ได้แจกฟรีลดราคาพร้อมๆกันคนก็จะมองว่าโอ้โหยี่ห้อเนี้ยไฮโซเนี่ยลดราคาเนี่ยต้องรีบไปซื้อเลย
อืม
แต่นั่นนะครับก็คือว่าพอมาถึงจุดหนึ่งถ้าเกิดไอ้นี่ลดราคาไปอีกแต่ไอ้นี่คือไม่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 ลดละ
แจกฟรี
แจกฟรีเลยเนี่ยทุกคนก็เอานี้ทิ้งหมดเลยมาซื้อมาเอามาหาของฟรีดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะคนไม่ได้คิดถึงเรื่องของรสนิยมละ
มาของฟรีดีกว่าใช่ อืม
คนคิดว่าตัวเนี้ยมันไม่มี cost เลย
ค่ะ
ยังไงก็ตามแต่เนี่ยสุดท้ายมันก็แค่เป็นช็อกโกแลตก้อนหนึ่งแล้ววะอะไรประมาณนี้นะครับ
<laughs> เออบางทีทำให้ความรู้สึกอารมณ์ของเราเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ
ใช่ไงบาง
กับพฤติกรรมของฟรีเนี่ย
อ่าบางคนจะบอกว่าเนี่ยเฮ้ยเธอทำไมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เนี่ยเพราะว่าตอนแรกเธอบอกว่าเนี่ยอุ้ยฉันเอายี่ห้อนี้ดีกว่าเพราะยี่ห้อนี้มาจากสวิตเซอร์แลนด์
เออ เออเออ เออเออ
พอว่าอีกวันหนึ่งเปลี่ยนปุ๊บโอ้โหไปเอายี่ห้อนี้เลยเพราะว่าอะไรมันราคามันไม่มีแล้วนี่
ใช่มันฟรีนี่เอง
เขาถึงบอกว่าเนี่ยถึงจุดหนึ่งนะทำไมการตลาดของอเมริกาเนี่ยมันถึงเข้มข้น
อืม
ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณคุณไปดูดีๆอ่ะการจะขายของให้ได้ราคาที่สูงๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้ว
อืม
ต้องขายราคาที่แบบให้ลูกค้ารู้สึกว่าเออมันถูกจริงๆอ่ะ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพอมันมีอินเทอร์เน็ตปุ๊บเลยนะมันจะมีเว็บไซต์บางเว็บไซต์มาบอกแล้วว่าเนี่ยราคาต้นทุนที่คุณซื้อราคาเท่าไหร่
เปรียบเทียบเลยให้เห็นเลย
มันมันนี่คือพลังของอินเทอร์เน็ตแต่ในมุมหนึ่งอ่ะถึงแม้ว่าคุณรู้ราคาแล้วนักการตลาดก็ต้องคิดต่อนะว่าแล้วทำยังไงให้คุณรู้ว่าเวลาเขาขายเท่านี้คุณต้องรู้สึกคุ้มค่า
อืม
มันไปกันคนละ step แล้วนะ
อืมอืมอืม
ถ้าเป็นประเทศจีนตอนนี้คือไม่คิดอะไรของบางอย่างยังไม่มีมันมันมันขายปุ๊บมันซื้อเลย marketing ไม่ต้องขอแค่ว่าคือมีของขายก็ขายได้
ค่ะ อ่า อืม
ประเทศไทยเนี่ยเริ่มมี marketing มานานแล้วแต่ไม่ใช่ถึงกับขั้นรุนแรงขนาดที่ว่าอย่างอเมริกาทำยกตัวอย่างง่ายๆก็คือตัว
อืม
Amazon Kindle Fire
ค่ะ
ที่เป็นตัวแท็บเล็ต
ค่ะ
ทุนเนี่ยคือสูงกว่าที่เขาขาย สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ
อ่าฮะ
แต่เจฟเบซอสมองว่า Kindle อ่ะขาย สี่ร้อยเก้าสิบ สิบเก้า อ่าฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดขายพอๆกับ Kindle เอ้ยพอๆกับตัว iPad
ค่ะ
คงจะขายไม่ได้
อืม
ก็เลยตัดสินใจลดราคามาเหลือเลขสอง
แล้วราคามา ค่ะ
พอเหลือเลขสองปุ๊บเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้ต่างกันครึ่งนะ
อือฮึ
มันสองเก้าเก้าใช่ไหมก็คือสามร้อยอันนั้นคือสี่เก้าเก้าคือห้าร้อยแต่มันรู้สึกว่าโอ้โหไอ้เนี่ยเนี่ยลดมาครึ่งหนึ่งเลย
ค่ะ อ่าฮะ ใช่ใช่
กลายเป็นว่ายอดขายเนี่ยขึ้น
อืม
ยอดขายขึ้นช่วงนั้นเนี่ยหุ้น Amazon ขึ้นเลยนะนี่
อืม
แต่พอเนี่ยมาปิดไตรมาสเนี่ย <laughs> หุ้นตก เพราะว่าขาดทุนจากการไปขายเนี่ยแหละ
อืม
แต่อย่างที่บอกว่าคือเราเคยคุยไปแล้วว่าเขาไม่ต้องการจะขายแท็บเล็ต
ค่ะ
เขาต้องการจะขาย
คอนเทนต์สินค้าในนั้นอืม
คอนเทนต์อ่ามีหนังสือมีอะไรอะไรพวกวิดีโอมีแมกกาซง
ค่ะ
magazine เขาต้องการขายพวกนี้และพวกนี้เนี่ยคือขายได้เยอะด้วย
ใช่อ้าวทำไมหุ้นตกอะพี่
อืม ก็เพราะว่าเขาบอกไงว่าเนี่ยขาดทุนจากการที่ว่าไปขายสินค้าอย่างนี้มาแล้วก็ไปลงทุนในตัวนี้มากเกินจนเกินไปเออ
อ๋อ ก็ผันผวนกันไปนะคะ
เออ
แต่ตัวอย่างหนึ่งซึ่งซึ่งน่าสนใจเหมือนกัน Amazon เนี่ยเขาก็มีทำโปรโมชั่นคือให้บัตรกำนัล
อืม
ฟรีเลยนะ
เป็น gift voucher
Gift voucher อ่า
อืม
หนึ่งมูลค่าสมมติอาตีเป็นเงินไทยแล้วกัน มูลค่าหนึ่งร้อยบาทเขาให้ฟรี
อืม อ่าฮะ
กับ choice ที่สองมูลค่าสองร้อยบาท
อืม
เขาขายในราคาเจ็ดสิบบาท
อืม
ถ้าเราจะเปรียบเทียบส่วนต่าง
อืม
หนึ่งร้อยบาทให้ฟรี นั่นแปลว่าหนึ่งร้อยนะ
อืม
แต่ถ้าสองร้อยบาทขายในราคาเจ็ดสิบบาท
อืม
ส่วนต่างก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาท
ใช่
เออ ซึ่งแบบ เฮ้ย gift voucher ราคาสองร้อยบาท เฮ้ย เราได้เยอะกว่าอยู่แล้วน่าสน
น่าสนน่าสนเพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ลดเยอะมาก
น่าสน อืม
อืม
แต่ผลการวิจัยหรือว่าทดลองออกมาก็คือคนเนี่ยเลือกของฟรี
ของฟรี
อืม
คือสามารถสุกเดี๋ยวนั้นครับได้เลยก็คือร้อยหนึ่งเลยก็คือสามพันบาทจริงๆก็ร้อยเหรียญใช่ไหมประมาณสามพันบาท
ใช่ ได้เลย ใช่ อืม
ซึ่งสามพันบาทเนี่ยคุณสามารถซื้อของได้แล้วนะเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ค่ะ
อ่า
ในขณะเดียวกันถ้าเขาเปลี่ยนรูปแบบ
อืม
อ่าเป็นหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ขายในราคาสิบบาท
อ่าไม่ฟรีแล้ว
ไม่ฟรีแล้วนะ
อืม
อ่าแล้วสองร้อยบาทเนี่ยขายในราคาแปดสิบบาท
อ่า
ส่วนต่างกำไรก็คือว่าเอ่อหนึ่งร้อยบาทขายสิบบาทใช่ไหมส่วนต่างเก้าสิบบาท
อือฮึ อือฮึ
สองร้อยบาทขายแปดสิบบาทส่วนต่างร้อยยี่สิบใช่
ซึ่งเมื่อกี้ยังเจ็ดสิบบาทนะตอนนี้เป็นแปดสิบแล้ว
อืมส่วนต่างร้อยยี่สิบบาท
ปรากฏว่า
คนก็เลือกเอ่อ gift voucher มูลค่าสองร้อยบาท
สองร้อยบาทถามว่าทำไม
อืม อืม
เพราะตอนนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นของไม่ฟรีแล้ว
ใช่
เขาก็ต้องเอามาเปรียบเทียบกันว่าเปอร์เซ็นต์สัดส่วนเนี่ยมันลดเท่าไหร่
อืม อันไหนเราได้ความคุ้มค่ามากกว่า
ถ้าคุณเรียนประถมมัธยมมาเรียบร้อยแล้วคุณจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์เป็นนะพอคุณเทียบบัญญัติไตรยางศ์ปั๊บนี่นะคุณจะรู้เลยว่าไอ้สองร้อยเหรียญเนี่ย มันคุ้มกว่าเยอะ
ใช
มันก็เป็นที่มาที่ไปไง
่ อืม
ซึ่งเรื่องพวกนี้คนที่เก่งมากๆเนี่ยคือคนขายของออนไลน์
ใช่ใช่
อ่าเพราะว่าการขายของออนไลน์เนี่ยบางทีอ่ะคือซื้อมาหมายความว่าไม่ได้นิกไม่ได้ตั้งใจจะซื้อนะเพิ่นมาเปิดเข้าไปปุ๊บแล้วเจอพอดีแล้วแบบเออทำยังไงดีกับเงินนี้นะเพราะว่ารู้สึกว่าเงินมันมากองอยู่ตรงหน้าแล้วอะไรเงี้ยพยายามเริ่มเป็นทุกขลาภแล้ว
ค่ะ อืม อืม อืมอืมอืม ทุกขลาภ
จริงๆแล้วคือไม่มีอะไรนะ
เออเออ
ไม่ได้ต้องเสียตังค์ด้วยนะคือเขาเราไม่คิดเขาก็ไม่ได้ให้เราเขาไม่ได้เสียอะไร
เลยเลย เออเออเออใช่ใช่ เออ
แต่รู้สึกเริ่มเป็นภาระแล้วโอ้ผมมีเงินอยู่ร้อยหนึ่งจะทำไงดีเนี่ยคนเราเป็นอย่างนี้จริงๆเออ
เออเฮ้ยบางบางที่นี่เขามีเวลากำหนดอย่างนั้นด้วยป่ะพี่
นี่ไงก็มี
เขาดาวน์อย่างเงี้ย
มีแล้วก็คือมันจะบอกแล้วว่าเนี่ยมีเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
สิ่งเหล่านี้แหละที่บอกว่าถ้าพวกเราเป็นช่างนะ
ค่ะ
ลองไปดูบางทีเนี่ยคุณให้ของลูกค้าคุณเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นประมาณว่าเออมันก็ลดคล้ายๆกันแต่ถ้าเกิดมีทั้งเงื่อนระยะเวลาเงื่อนของตัวไอ้ราคาของฟรีให้เนี่ยไม่แน่นะลูกค้ารู้สึกว่าแหมวันนี้ต้องซื้อแน่นอนแต่จะเป็นรุ่นไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ อืม อื ม อืมโอ้โหน่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวเรามาต่อกันในเบรกหน้าดีกว่าเพราะมีอีกหลายๆตัวอย่างที่น่าสนใจนะคะพักสักครู่เดียวค่ะ